สวัสดีค่ะ ยินดีเข้าสู่ช่องปู่ผ่องย่าพา family นะคะ ตอนนี้พามาชมนาป้าอรนะคะ นู่นนะคะ จนถึงต้นยางนู่นนะคะ นาป้าอร ยาวลงไป แต่ว่ายังไม่ได้ดำนะคะ ตรงนี้นะคะ มันยังดำไม่ได้เนาะ ก็ทำร่องกลางนี่นะคะ เพิ่นไถไว้อันสี่ห้าร่องนี่แหละค่ะ นาแถวเดียวค่ะ สี่ห้าไฮ่แล้ว เดี๋ยวค่อยไปดูผลงานกันนะคะ ว่าดำถึงไหนแล้ว อันนี้นาเพื่อนบ้านนะคะ เขียวเบิดละค่ะ เพิ่นดำก่อน นี่นะคะ นาดำนะคะ ดำเสร็จแล้วก็ใส่ปุ๋ยนะคะ มันก็จะงามแบบนี้เลยนะคะ เขียวงามเลยนะคะ นาเพื่อนบ้าน ฝั่งนี้คือนาป้าอรนะคะ ทำนาปีแรกของป้าอรนะคะ ในรอบ 30 ปี เพิ่นจ่งไว้ให้รถไถลงไปเนาะค่ะ เพิ่นเลยบ่ดำเบิด อันนี้คือเอาไว้ให้รถไถวิ่งลงไปไถ อยู่มุมใต้ๆ นู้นนะคะ ส่วนทางใต้ยังบ่ได้ไถดำนะคะ เพิ่นไถไว้ห้าไฮ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เดี๋ยวไปดูกัน ว่าป้าอรดำนาเร็วหรือเปล่า ป้าอรกับแม่นะคะ กับย่าพานะคะ ดำสองคนตอนนี้ แล้วก็จ้างคนงานมาถอนกล้านะคะ โอ้ย สะออนข้าวเพิ่นเด้เนาะ จะเห็นชัดเลยค่ะ ถัดไปอะค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ดำ หญ้าจะเยอะมาก อันนี้นาดำงาม แทบจะไม่มีหญ้านะคะ ใส่ปุ๋ยแล้วข้าวก็เขียวงามมาก โอ้ กบบ่โดดเมื่อกี้นี่ ตอนนี้คือไม่ได้ใส่รองเท้านะคะ ตอนนี้นะคะ มันจะขาด เดี๋ยวไปดูใกล้ๆ กันนะคะ ไปดูว่าป้าอรดำนายังไง ขี้หินผสมหลายค่ะ เราเดินไปตามก้อนนี้เลย โอ้ โอ้ บ่มีหวกบ่นี่ โอ้ เห็นอยู่เด้ มี เห็นหวกอยู่เมื่อกี้นี่ เออ โอ้ ไปตำมาซิดไอ้ใส่เบ็ดเนาะ ดำเร็วๆเนี่ยเจ๊
นะ
ดำเร็วๆเนี่ย
เลี้ยวบ่ได้หญ้าหลายไหม
หญ้าอยู่ในดินนะบ่
หญ้าอยู่ในก้านี่
อ๋อหญ้าอยู่ในต้นเขาหลาย ก็เลยต้องได้เลือกก่อน
ก้าหญ้าหลายลาวเอาครึ่งต่อครึ่ง
นี่นะคะป้าออนดำนา พูดแม่ลากกาไปพูดแล้วหญ้าพาไถไว้เป็นอาทิตย์แล้วเนาะนี่เนาะ
บ่ ได้ 5 มื้อแล้ว 5 มื้อแม่
5 มื้อ
เออ ค่ะยาย
ดูฝีมือป้าออนนะ น้ำหลายเนาะ
น้ำหลายแม่
เออ น้ำหลายโพด ฝนตกเลย เมื่อกี้ก็ตก อยู่บ้านน่ะตก ฮุบเสื้อผ้ากับบ้าน
ตำมาจักโมงแล้ว เที่ยงแล้วเด้หั่นเนาะ
ดูเอานะคะ FC เวลาเรากินข้าวเราจะได้ไม่ต้องทิ้งนะคะ กว่าจะได้แต่ละเม็ดนะคะ ลำบากมาก หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินนะคะ ต้นเขาคือแตกแต่เบะ
ฮะ
ต้นเขาคือแตกจากกันแท้
เออ ตามก็แตกตัวขึ้นตัว
มือหนึ่งเขาก็อันพีไว้เนาะค่ะเนาะ เรากอดไว้แล้วก็มือฝั่งซ้ายก็แบบกำก้าไว้นะคะ
งามเนาะ ดำใส่ปับ
กำก้าแล้วก็
เลย ดำใส่มัด
มือขวาก็หยิบ
ดำเลยเรียกมัน
แล้วกินข้าวอิ่มกับมาดามซอย
เอ้ย มีข้าวกระโพด
ไปโลกาบ่ เจ้าจะโลกาบ่
บ่ ต้องเมื่อยก่อนแหละเนาะ ให้มาลกกะได้นี่ก็ เขาก็มาว่าเขาอยู่ ไอ้เขาก็ได้
กระสอบวะ เอามาตำ
เขามานำดอก เขา
ตำก็มี รุ่น
เขามาสวยๆ ตำเบิดนี่กัน
ได้มื้ออื่นสิจ้าง จักเขาเจ้าถอนได้ส่ำใดก็ยังบ่ทันได้ไปเบิ่งนำเขาเจ้า เขาเจ้าก็มาสายๆ แล้ว
ฮ้ ทำแม่นห่างๆ หรือนี่เร็วไว้
ดำห่างๆ ยังแล้วเร็วเบะบ่
ห่างๆ ได้
เดี๋ยวมันก็แตกกอเนาะ
นี่ก็คือ กระบัง
กาบัง
เด็กลูกเล็ก
ขณะนี้บ่าย 2 โมงค่ะ ยังไม่ไปกินข้าวกันเลยนะคะ มาเบิ่งป้าออนดำนาใกล้ๆ โอ้ย น้ำเกือบอันฮอด น้ำเพียงเข่า น้ำเพียงเข่า อู้ ดำทีโพดเด้อ อู้ ที่ลึกน้ำบ่เป่งออกเว้ย
ไปลงมาแล้วก็หาจับกระจกเป่งให้แน่
ปังกินข้าวก่อนยังเป่งให้ดอก
เจ้าลุงเสือบอกว่า
ดูป้าออนดำนา
เพิ่นจะมาเบิ่งอยู่ หญ้าหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีแต่หญ้าแหม
จังซั่นแล้วยามโลกบ่เลือก
แบบว่าเพิ่นลกให้เนาะ เพิ่นจ้างเพิ่นลกให้
อู้ กล้าแลบแท้
แม่นจุ่มลงมาซั่น
กล้าแลบ กล้าแลบก็คือมันต้น มันไม่เป็นกีบ
ต้นน้อย
ต้นน้อยบ่เป็นกีบ เขาเรียกกล้าแลบเบิ่งเนี่ย
คือเข็ม
ลกมาหามื้อแล้ว ฮากจนปงเบิดละ เหลืองเบิดละ นั่นดำหลาย
ดำผู้เดียวเนาะ
เออ
มื้อนี้ก็ย้ายเฮาตะลก
อู้ ทีโพด
ฮะ
เจ้าดำนาทีโพด
ที่บ่
ถอยออกมาแม่นั่น อ่อนดำนา
ที่บ่เนี่ย
ทีแล้วเนาะ
มันบ่ไปทีดอก แม่มเอ้ย เบิ่งเขาเจ้าของเขาเจ้าแน่ ยังทีก็แน่ นี่เหรอ
ดำทีมันก็ได้แต่กอตัวเขาเจ้าว่า
เบิ่งของเขาเจ้าด้วยทางนั้นน่ะ ให้ตรงกันนั่น
ดำทีได้แต่กอ ดำห่างขี้ได้หมากมันเพิ่นว่า ทีโพด ทีโพด ทีอีหลี ฮะ
เบิ่งของเพิ่นนู่นน่ะนะ ฟังน่ะนะ
เดี๋ยวเอาน้ำไปให้คนโลกาก่อน เออ เออ ไปขึ้นไปหากินข้าว จังมาใหม่ จังมาเปล่งน้ำออก สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องปู่ผ่องย่าพาแฟมิลี่ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ